เพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เรายอดแก๊สสับปะรดนะเดี๋ยวจะพามาเพื่อให้เพื่อนๆดูว่าการที่เราจะกะอ่าปริมาณแก๊สสับปะรดที่เราจะหยอดลงไปในยอดสับปะรดนะเราจะใช้ประมาณเท่าไหร่ได้ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า นิ้วเล็กนิ้วใหญ่อีกนะ คือเรายิบสองนิ้วสองนิ้วเราก็สามนิ้วของบางคนก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าดูที่ปริมาณเป็นหลักแล้วกันนะว่าเรากะเราอาจจะถนัดหยิบสามนิ้วหยิบสามนิ้วแต่อย่าอย่ายิบให้เยอะนะอย่ายิบให้มือเติบก็คือว่าเราใช้ปริมาณสองนิ้วหยิบแน่นๆหรือว่าปริมาณสามนิ้วเนี่ยแต่ว่าให้อยู่ในปริมาณที่เท่าๆกันเดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่าเวลาเรายิบนะอ่ะ ให้เพื่อนๆดูชัดๆว่าเวลายิบ เดี๋ยวจะยิบหยิบกองให้เพื่อนๆดูนะอ่านี่ก็คือหยิบสองนิ้วสองนิ้ว อ่าสองนิ้วแต่ถ้าเราถนัดหยิบสามนิ้ว อ่า นี่ก็ปริมาณเท่าๆกันเห็นไหมเพื่อนๆลองดูมันจะขึ้นอยู่ที่ว่าเราต้องกะเราต้องเราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะขยุ่มมือเราอะให้ได้ปริมาณแก๊สที่เท่าๆกันวันนี้เราจะยอดแก๊สเปล่านะแล้วเดี๋ยวเวลาเรายอดยงลงยอดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเวลาเรายอดลงยอดเนี่ยปปฏิกิริยาที่เขาตอบกลับเวลาเราเจอน้ำเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะเทคนิคหนึ่งก็คือให้ดูว่าเวลาเรายอดหนแรกเนี่ยเราจะยอดน้อยๆก่อนเพื่อที่ว่าจะไม่ให้แก๊สเนี่ยเขาไปอุดอุดยอดสับปะรดนะเราจะดูปริมาณเดี๋ยวจะหยิบไปดูว่าปริมาณรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามเราหยิบประมาณไหนเนี่ยเราไปดูกัน
นี่พูดง่าย
อันนี้รอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่งเราก็จะหยิบสองนิ้วเหมือนกันนะสองนิ้วปริมาณนี้อันนี้รอบที่สอง เดี๋ยวดูรอบที่สามรอบที่สามแก๊สเพียว อ่า รอบสองก็รอบที่สามก็จะประมาณเท่ากันแต่จะสังเกตว่ารอบที่หนึ่งเนี่ยจะน้อยไปนิดนึงนะแต่รอบที่สองเนี่ยที่เรายอดเนี่ยเราจะคลุกน้ำยาด้วยนะยุคลุกน้ำยาด้วยรอบที่หนึ่งเรายอดไปเมื่อวันเสาร์ที่สิบสี่ รอบที่สองแก๊สผสมน้ำยาเรายอดไปเมื่อวันอังคารที่สิบเจ็ดและวันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองเราจะยอดแก๊สอย่างเดียวนะอันนี้ก็นำมาให้เพื่อนๆดูว่า ปริมาณแก๊สอ่า
ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็สามนิ้วแบบนี้ก็ได้
อ่าถ้าต้นใหญ่อ่าเพื่อนๆพี่บอกว่าถ้าต้นใหญ่เราก็เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะถ้าต้นสับปะรดของเราต้นใหญ่นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการหรือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราลองทำดูอ่า
สาม ก็เปลือง ได้มาคือเปลือง
อาศัยมาคือเปลืองเปลืองก็ทำให้แก๊สไปอุดยอดได้ด้วยนะอ่าเพื่อนๆลองดูนะ เพื่อนๆลองดูกลางยอดนะเห็นไหมจะมีน้ำอยู่มีน้ำขาอยู่อยู่ที่ยอดเห็นไหมอ่ะเวลาเรายอดลงไปนะเวลาเรายอดแก๊สลงไปเพื่อนๆลองดูปฏิกิริยาเขานะ แก๊สเขาก็จะพวยพุ่งออกมาแบบนี้นะ เวลาเขากระทบโดนกับน้ำเพื่อนๆลองดูนะ อันนี้คือลักษณะที่ว่ากลางยอดมีน้ำขังอยู่นะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่จะหยอดแก๊สสับปะรดนะ เวลาเราหยอดกลางยอดจะต้องมีน้ำเป็นปัจจัยสำคัญที่เพื่อนๆจะต้องคำนึงถึงให้มากที่สุดนะ บางทีเราอาจจะมองว่าอ่าอากาศเย็นๆหรือว่าอากาศแบบครึมๆนะเอาไปหยอดแก๊สอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะอ่าที่สำคัญเลยคือกลางยอดต้องมีน้ำ วันนี้ก็เรามาหยอดในช่วงเย็นนะ เพราะว่าพอช่วงเย็นเนี่ยเราหยอดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เขาก็มืดไหมพอมืดปั๊บน้ำค้างก็ลงนะ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนช่วยอีกทางหนึ่งนะ เหตุผลที่ว่าทำไมเราไม่ค่อยหยอดแก๊สตอนเช้ามืด หยอดแก๊สตอนเช้ามืดเนี่ยถ้าสมมติว่าเราหยอดไปแล้วเดี๋ยว พอเราหยอดเสร็จปุ๊บเจอแดดใช่ไหมความร้อนก็อาจจะมีผลด้วย อันนี้ก็แล้วแต่นะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เป็นการคิดเอา